เหรียญเจ้าสัวทันใจรุ่นแรก วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ เหรียญเจ้าสัวทันใจ จัดเป็นวัตถุมงคลล้ำค่ารุ่นแรกและรุ่นเดียว ที่ทางวัดจัดพิธีเททองหล่อขึ้นที่วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับความเมตตาจากท่านครูบากฤษดา วัดสันพระเจ้าแดง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีเททอง และเป็นผู้ออกแบบรูปทรงของเหรียญพร้อมยันด้านหลังด้วยตัวท่านเอง พิธีเททองจัดขึ้นเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยใช้ชนวนมวลสารสำคัญที่รวบรวมจากวัดพระธาตุดอยคำ และได้รับมวลสารพิเศษจากท่านครูบากฤษดา ได้แก่ ชนวนจากพระเกริ่งชินบัญชร และพระเครื่องรุ่นเก่าอื่น ๆ ที่ท่านได้เมตตามอบให้ เพื่อหล่อหลอมรวมเป็นเหรียญเจ้าสัวทันใจรุ่นนี้โดยเฉพาะ การจัดสร้างมีสองพิมพ์ คือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก ทั้งหมดสามเนื้อได้แก่ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อมหาชนวนในวันที่จัดสร้างได้มีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกตามแบบฉบับล้านนาอย่างเข้มขลัง มีพระเกจิอาจารย์ร่วมอธิษฐานจิตรวม สิบเก้า รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์และสังฆเจริญชัยมงคลคาถา ณ ลานพิธีหน้าวิหารหลวงพ่อทันใจ ลักษณะพิเศษของเหรียญทุกเหรียญมีโค้ดและหมายเลข run number ระบุไว้ด้านหลัง ด้านหลังเหรียญมียันต์น้ำเต้าดูดซับซึ่งออกแบบโดยครูบากฤษดา เป็นสัญลักษณ์คล้ายเลข แปด หมายถึงความมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุด เปรียบดั่งเครื่องหมาย infinity พุทธคุณโดดเด่น แรงศรัทธาอย่างกว้างขวาง เหรียญเจ้าสัวกันใจรุ่นนี้ เน้นด้านโชคลาภมั่งคั่ง ร่ำรวย พูนทวีทรัพย์ โดยผู้ที่ศรัทธาบูชาต่างประสบความสำเร็จด้านการเงินโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับโชคใหญ่ ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยกันถึงสามราย เป็นเครื่องยืนยันถึงพุทธคุณด้านโชคลาภอย่างแท้จริง นอกจากความนิยมในประเทศไทยแล้ว เหรียญเจ้าสัวทันใจยังได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มผู้ศรัทธาชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง มาเลเซีย ไต้หวันและจีน ซึ่งให้ความเลื่อมใสในพุทธคุณขององค์หลวงพ่อทันใจ และเชื่อมั่นในพลังของเหรียญเจ้าสัวทันใจ จนกลายเป็นวัตถุมงคลที่ถูกแสวงหา และบูชากันอย่างแพร่หลาย